จอยวันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะใครที่มีปัญหาเรื่องการขจัดไขมันนะคะเราจะมาพูดคุยกันเรื่องการขจัดไขมันให้ถึงลึกถึงระดับเซลล์นะคะซึ่งการวิจัยนี้เป็นการยอมรับแล้วทั่วโลกเลยนะคะทั้งในและต่างประเทศนี่โอ้โหสุดๆเลยแต่เราคงจะตอบคำถามนี้ไม่ดีเท่ากับศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์วิริยะจิตราผู้เชี่ยวชาญด้านการดูแลรูปร่างค่ะสวัสดีค่
ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค
ะ
ะ
รับสวัสดีครับ
ดรค่ะต้องขอถามก่อนเลยค่ะว่าไอ้ไขมันในร่างกายของเราเนี่ยทำไมมันถึงได้เข้าง่ายออกยากเหลือเกินคะ
ครับ คำตอบง่ายๆครับเรา
ค่ะ
รับประทานอาหารมากแล้วก็เผาผลาญไขมันช้า
โอ
อื
นะครับเพราะฉะนั้น
้
ม
วิธีการก็คือทำให้มันเผาผลาญให้มันเร็วขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อเราในงานวิจัยของเราจะทำง่ายๆอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
เรานำเอาพืช ที่เรากินอยู่แล้วเนี่ยที่เรารู้ว่าสามารถเผาผลาญไขมันเนี่ยมาสกัดเอาเฉพาะส่วนยอด
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ผสมกันในลักษณะสมดุล ใส่เข้าไปในครีมแล้วก็ใช้ทาบริเวณที่เราต้องการลดไขมันส่วนเกิน
อ
นะครับ
อ๋อค่ะ
ืม
ประสิทธิภาพของครีมเนี่ยจะซึมเข้าไปที่ชั้นต่างๆของผิวหนังนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างเช่นตรงนี้นะครับ
นี่
เมื่อเราสามารถเผาผลาญไขมันจากเซลล์ให้กลายเป็นพลังงาน
ค่ะ
ค่ะ
เซลล์ก็จะกระชับ นะครับเพราะฉะนั้นชั้นของไขมันก็จะบางลงก็
อืม ค่ะ
อ๋อ
ทำให้เราผอมเพรียวได้
ค่ะ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันไขมันที่เผาเป็นพลังงานก็ให้พลังงานให้กับร่างกายเราเลยได้ใช้เราก็ใช้อาหารน้อยลงต่อไปเรื่อยๆเราก็รับประทานอาหารน้อยลงและน้ำหนักของเราก็จะลงด้วย
อ๋อ
ตามน้ำหนักไขมันที่หายไปนะครับ
อืม ค่ะ
นี่ก็คือหลักการที่อธิบายแล้วฟังง่ายมากเลยนะ
ครับ ครับ
ใช่
คะ
ทีนี้
แล้ว
พูดอย่างนี้เราก็อาจจะไม่เชื่อ
ค่ะ
ค่ะ
สถาบันเดิมสแกนของฝรั่งเศสทดสอบผลิตภัณฑ์ของเราเป็นเวลา
ค่ะ
4 สัปดาห์นะครับทาวันละ 2 ครั้งและนี่คือผลเฉลี่ยที่ก็ออกมาในจำนวนอาสาสมัคร 40 คน
ค่ะ
ลดตามส่วนต่างๆอย่างนี้นะครับนะฮะ2 นิ้ว 3 นิ้ว เกือบ4 นิ้วนะครับในเว
โอ้โ
ค่ะ
ลา 4 สัปดาห์
ห
ค่ะ
ทีนี้ ในการวิจัยของเราที่ตีพิมพ์ผลงานไปแล้วเผยแพร่ทั่วแล้วไปทั่วโลกนะครับนี่คือผลการใช้
ค่ะ
ในระยะ คือใช้ 5 ครั้งนวดวันละ 1 ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ลดไป 8 นิ้วนะฮะ
ค่ะ
ในเวลา 12 วันนะฮะ
ค่ะ
ค่ะอืมแล้วได้ข่าวว่ามีการนำหลักการนี้มาประกวดกันด้วยเหรอคะ
ครับ ครับประสิทธิภาพตรงนี้ฮะเขาก็เอาครีมไปประกวดกันที่ประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ
ค่ะ
นะหลังจากจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของเราไป1
ค่ะ
ปี
ค่ะ
20 เตียงเขาแข่งขันกันนะครับ
ค่ะ
ญี่ปุ่นทั้งนั้นนะฮะมีผมไปบรรยายแล้วก็แจกรางวัลนะฮะ
อืมนี่ไงมีรูปค่ะ
อืม
ภายใน 40 นาทีครับลดไป 8 เซนนะครับ
อ
โอื
ม
ก็มีการ
้
40 นาที
แข่งขันในระดับนานาชาติผู้
ค่ะ
ค่ะ
จัดจำหน่ายของเราทั่วโลก
ค่ะ
ตอนนี้มาแค่ 8 ประเทศ
ค่ะ
จริงๆเรามีอยู่ 24 ประเทศแล้ว
ค่ะ
ก็มาแข่งขันกันนะฮะแล้วก็
ค่ะ ได้ผู้ชนะเลิศไปนะ
ภายใน1 ชั่วโมงครับ
ค่ะ
คะ
ที่ 1 ประเทศไทยแน่นอน
อันนี้
ที่ญี่ปุ่นอันดับ 3 นะครับ
<laughs> นวดเก่งนวดเก่ง ค่ะ
ประสิทธิภาพของครีมไม่ใช่เรื่องของการนวดนะฮะ
อ๋อค่ะ
เราออกไปออกตลาดทั่วโลกนะครับนี่คือที่ลอสแองเจลิสภายใน
ค่ะ
1 ชั่วโมงครับนี่คือส่วนที่ลดไปเป็นเซน
อื
อืม
นะครับ
มค่ะ
ค่ะ
ที่เยอรมันครับ
ตอนนี้ก็ไปมาทั่วเลยนะคะ
นะที่เยอรมันนะฮะภายใน 1 ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ที่อิตาลีที่งานเครื่องสำอางที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
ค่ะ
นี
ที่ผมอยากจะเรียน่ว่าในการทดสอบที่ Dermscan นี่นะครับ
ค่ะ
ที่ Dermscan ก็พบว่า จากการตรวจเลือดก่อนและหลังนะฮะ
ค่ะ
ก็ไม่มีผู้ใดเลยที่แสดงว่ามีอาการข้างเคียง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็บริเวณที่ทาเป็นเวลา 4 สัปดาห์ต่อเนื่องกัน
ค่ะ
ค่ะ
ไม่มีอาการระคายเคืองแต่อย่างใด
อืม
เพราะนั้นสรุปได้ว่าผลิตภัณฑ์ของเราซึ่งเกิดขึ้นจากการวิจัยจากสารสกัดธรรมชาติของไทยเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
สามารถที่จะใช้ลดไขมันส่วนเกินได้อย่างปลอดภัย
ค่ะ
อ
ที่สุดครับ
แล้วผลการศึกษาวิจัยนี่ค้นคว้าเป็นยังไงบ้างอะคะ
ืม
ครับ
ครับทีนี้มาดูว่ามันลดลงไปยังไง เอวของคนที่ไม่ค่อยสวยข้างล่างจะมีไขมันนะฮะ เป็นเซลล์ไขมันจับกันอยู่จับกันเป็นก้อนนะ เพราะฉะนั้นจะมี ของเหลวถูกแทรปไว้ถูกกักไว้ Slimsafe ของเราจะซึมเข้าไปได้เร็วมากนะด้วยคุณสมบัติของครีมซึมเข้าไปแล้วก็ทำงานแล้วก็เริ่มเผาผลาญไขมัน แต่ถ้ามีการนวด ลูกขาวๆคือเซลล์ไขมันเนี่ยจะแยกออกจากกันนะ แล้วก็ ของเหลวก็จะถูกผลักออกจากบริเวณนั้นด้วย นะขณะนี้ เซลล์มันแยกออกจากกันแล้วนะครับก็หมายความว่าพื้นที่ผิวของเซลล์ก็เพิ่มขึ้นมาด้วยถูกไหมครับไม่มีอะไรมากันไม่อะไรมากักไว้ เพราะฉะนั้น Slimsafe ของเราก็จะซึมเข้าไปอย่างรวดเร็วได้หลายเท่าตัวคือเข้าทุกทิศทางนั่นเองซึมเข้าไปแล้วก็ทำงานซึมเข้าไปเร็วมากแล้วก็ทำงาน ซึมเข้าไปนะฮะ ก็ทำงานเพราะฉะนั้น ขณะเดียวกันเนี่ย ของเหลวบริเวณนี้ ถูกนำออกไปนะเราดูสักบริเวณหนึ่งกลมๆตรงนี้ ถ้าหากมีของเหลวไหลออกไปแล้วมันอะไรเกิดขึ้น เซลล์ก็หากันกระชับกันนะครับเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากๆของเหลวหลุดไปจากบริเวณนั้นเอวฟุบแฟบลงมาทันที แต่ ผลอันนี้ คือ ผลชั่วคราว2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงจะกลับมาอย่างเดิม นี่คือการเล่นกล นี่คือการเล่นกล ครีมทั่วโลกที่บอกว่าสามารถลด ไขมันส่วนเกินได้เป็นการลดน้ำเท่านั้นเอง นะ ถ้าหากว่าเราหยุดแค่นี้ เราก็เหมือนเท่ากับหลอกชาวบ้าน เหมือนกับคนอื่นๆ ด้วยความเป็นนักวิทยาศาสตร์เราไม่หยุดแค่นี้เพราะเรารู้ว่าเราสามารถลดไขมันส่วนเกินในเซลล์ได้เพราะเจาะเข้าไปในเซลล์ครับ เจาะเข้าไปในเซลล์เข้าไปดูในเซลล์ เราก็จะรู้ว่าเรามีนิวเคลียสอยู่แล้วก็มีก้อนไขมันนะคนอ้วนมีก้อนไขมันตรงนี้มากไมโตคอนเดรียนี่คือเตาเผาอาหารของเรานั่นเองลุกโชติช่วงชัชวาลอยู่ตลอดเวลามีไฟลุกโชติช่วงชัชวาลตลอดเวลาอะไรเข้าไปก็แซบหายแซบหายกลายเป็นน้ำกลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์กลายเป็นพลังงานนะครับ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอะไรเผาเร็วเผาช้ามันขึ้นอยู่ว่าอะไรถูกพาเข้าไปในไมโตคอนเดรียมากกว่าเร็วกว่า ซึมได้เร็วก็เผาได้เร็วนะครับ Slimsafe ของเราพอเข้าไปในเซลล์ปั๊บ มันจะทำให้ก้อนไขมันนี้แตกออกเป็นก้อนเล็กๆแล้วก็ อยู่รอบๆไมโตคอนเดรีย รอบเตาเผาตรงเนี้ยนะฮะพร้อมที่จะถูกซึมเข้าไปแล้วก็กลายเป็นพลังงานแต่ยังทำอย่างนั้นไม่ได้ไม่ถนัดนักทำได้ไม่ถนัดนักสิ่งที่จะทำได้เร็วกว่าคือแป้ง แป้งจะถูกโยนเข้าไปในไมโตคอนเดรียเร็วกว่าไขมัน ไขมันยังอยู่ตรงในเซลล์นี่แหละเวลาเรากินเข้าไปเนี่ยแป้งถูกเผาก่อนให้กลายเป็นพลังงานไขมันเสร็จเก็บสะสมไว้ แต่ถ้ามี Slimsafe จะทำให้การดูดซึมของไขมัน เข้าไปในไมโตคอนเดรียเนี่ยเร็วมากขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับซึมเข้าไป จะ Slimsafe เนี่ยจะให้ไขมันขี่หลังนะไขมันขี่หลัง เข้าไปในไมโตคอนเดรียโยนเข้าไปในเตาแล้วก็ตัวเองก็กลับมารับใหม่โยนเข้าไปใหม่นะ ขอให้นึกภาพว่าเป็นการแข่งขันระหว่างโมเลกุลของแป้งและโมเลกุลของไขมัน ถ้าไม่มีม้า Slimsafe อยู่ ถ้าไม่มีม้า Slimsafe อยู่ แป้งเข้าไปในไมโตคอนเดรียได้เร็วขึ้นกลายเป็นพลังงาน ไขมันก็ นั่งแห้วอยู่ข้างนอกนะฮะไม่มีการเผาผลาญมันก็ออยู่นะ คราวนี้มี Slimsafe Slimsafe ก็จับไขมันขี่หลังแล้วก็ไปส่งนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอน Slimsafe เมื่อขี่ม้าย่อมจะวิ่งเร็วกว่าไขมัน เร็วกว่าแป้งนะครับ และนั่นเองก็เป็นสาเหตุที่เรามีโอกาสเผาผลาญไขมัน เดิมทีครับเซลล์นี่เต่งด้วยไขมัน นะเต็มด้วยไขมันคราวนี้เมื่อไขมัน ถูกเผาผลาญมันก็จะ เริ่มกระชับนะครับเริ่มกระชับชั้นไขมันคือเนี่ยปั๊บปั๊บปั๊บ เริ่มบางลงนะครับเริ่มกระชับเราก็ได้เอวที่เราปรารถนานะครับ
ผลการศึกษานี่คืออันนี้คือกลุ่มคนที่ใช้จริงๆนะครับ
ที่ใช้จริงๆใช่ไหม อ๋อ
อ๋อ
จะเห็นว่าถ้าระยะยาวมีการออกกำลังกายร่วมด้วยเนี่ยจะชัดเจนมากนะ
โอ้
ค่ะ
จะเป็นอีกคนหนึ่งเลยนะครับ
นี่ชัดเจนจริงๆนะ <laughs> ดูสิคะ
ค่ะแล้วแบบนี้สารสกัดมันทำมาจากอะไรคะมันถึงได้ให้ผลแบบนี้
จากธรรมชาติสารสกัดจากธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
ก็จาก ส้มแขกซึ่งเราสกัดเอาสารที่มันระคายเคืองออกไปเอา
ค่ะ
ค่ะ
เฉพาะสารที่สามารถระคายสกัด เผาผลาญไขมันนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ผสมกับสารธรรมชาติอื่นๆที่จะช่วยเสริมสร้างความชุ่มชื้นและความยืดหยุ่นของบริเวณผิวหนังที่เราทา
อืม
ค่ะ
ซึ่งดูรายชื่อสารสกัดก็น่าจะคุ้นๆนะคะเหมือนเป็น
เพราะฉะนั้น ครับ
ใช่แล้ว
สมุนไพรไทย
มีใบบัวบกแป๊ะกล้วยขิงแล้วก็พริกนะฮะเป็นไทย
ค่ะ
แหมแต่ว่า
ของไทยล้วนๆ
วันนี้นะคะเราก็มีคุณแม่ลูกหนึ่งนะคะซึ่งก็มีปัญหาเรื่องนี้มาร่วมพูดคุยกันเหมือนกันนะคะคุณก้อยนฤมลพงศ์สุภาพค่ะสวัสดี
ครับ
สวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดี
ะ
เชิญค่ะ
ไม่อยากเชื่อเลยว่ามีปัญหาเรื่องรูปร่างดูนี่ใส่ชุดขาวมายืนยันเลยว่าผอมจริงๆนะ
ก็นิดนึงนะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนก็มีปัญหาเหมือนกันค่ะก็อย่าง
ค่ะ
ค่ะ
ที่คุณจอยก็เคยเห็นใช่ไหมคะคือเป็น
ค่ะ
ค่ะ
คนก็ตัวใหญ่อะค่ะปกติก็เป็นคนตัวใหญ่แต่ว่าพอมีน้องปุ๊บเนี่ยก็ขึ้นมา
ค่ะ ตัวใหญ่ขึ้น
75 กิโลจาก 50 เป็น
<laughs> นี่เหรอ
75
เยอะเยอะ
ค่ะ
แล้วพอน้องออกไปปุ๊บออกไปแค่ 5 โลเอง
ที่เหลือล่ะคะ
อุ๊ยเหลืออีก 20 เนาะ
ที่เหลือก็อยู่กับเราสิคะโอ้โหมาหมดเลยนะคะหน้าต้นแขนต้นขาหน้าท้องสะโพกนี่คือมาหมดเลยเอวนี่จาก
อืม
25 นี่ก็เป็น 30 เลย
อุ๊ยแล้วก้อยทำยังไงอะคะปกติก้อยก็อาจจะโครงใหญ่นิดนึงแล้วพออย่าง
ค่ะ
ใช่
คลอดน้องตอนนี้คือผอมมาก
แต่ว่าตอนนี้ค่ะก็
ใช่ถ้าเทียบรูปนะคะนี่เห็นไหมขออนุญาตนะคะเทียบกับตัวจริงดีค่ะนี่
นี่รูปนี่เลยนะคะ ตอนนี้
ค่ะ
ค่ะ
ก็หมดปัญหาแล้วค่ะเพราะว่านี่แหละค่ะมาเจอกับอาจารย์นะคะก็เจอสูตรนี้เป็นสูตรแบบ all in one เลยก็คือจริงๆเนี่ยแอบติดตามข่าวนิดนึงว่าแบบมี
ค่ะ
ค่ะ
การประกวดการลดเอวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม ค่ะ
ค่ะ
คะแบบว่า1ชั่วโมงเนี่ยสามารถลดไปได้เกือบ3นิ้ว
อื
โอ้ยแล้วคนที่ได้นี่ร้องไห้น้ำตาไหลแล้วก็เฮ้ยจริงเหรอเราก็เลยลองใช้ดูปรากฏว่า
ม
ค่ะ
โอ้ได้ผลจริงๆอะค่ะก็เลยใช้เรื่อยมาเลย
ค่ะ
โอ้แล้วนานไหมคะกว่าจะเห็นผลสำหรับตัว
อืม
ก็ประมาณเนี่ยก็ลดมาเรื่อยๆเลยนะคะจริงๆ
เอง
อืม
แล้วครั้งแรกเนี่ยก็เห็นผลเลยเพราะว่า
ก็ต้องอาศัยการนวดด้วยใช่ไหมอืม
ใช่ใช้การนวดแล้วก็ครั้งแรกที่ก้อยใช้เนี่ยรู้สึกเลยเพราะว่ามันจะซึมเร็วไม่เหนียวเนอะหนะแล้วคือแบบเราทาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราก็สามารถไปส่งลูกหรือไปทำภารกิจอย่างอื่นได้เลย
ค่ะ
อืม
อะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ใช้ไป1อาทิตย์เนี่ยรู้สึกเลยว่าที่มันเวลาเราใช้ครั้งแรกมันจะตึงๆใช่ไหมคะมันก็จะรู้สึกเลยว่าเนี่ยสัดส่วนเราเนี่ยกระชับขึ้น
ค่ะ อื
และ
ม
เอวเราเนี่ยนะคะจาก30เนี่ยก็เหลือ25เลยใช้มา
คือวิธีการใช้
อ๋อ
เรื่อย
ก็ง่ายๆไหมเหมือนทาครีมปกติใช่
ก็ทาไป
ๆใช่ก็เหมือนทาครีมปกติเป็นการบำรุงผิวไปด้วยแล้วก็แบบว่าตอนนี้ก็แนะนำให้เพื่อนใช้ค่ะเพราะว่าเพื่อนเขา
ไหมคะ ค่ะ
อืม
บอกเนี่ยจะไปงานก็เอ๊ะทำไงกินยาอะไรดีเลยเขาก็เลยแนะนำว่าลองทาครีมตัวนี้ดูนะคะ
มันไม่อันตรายอะเนาะใช่ไหม
ใช่เพราะว่า 2-3 วันนะคะก็เอวเนี่ยเขาก็นวดแบบแต่ใช้อย่างโหดเลยนะคะแบบว่าครึ่งขวดเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าอย่าไปงกอะไรอย่างเงี้ยใช้เร็วๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าทาไปแล้วก็ลดไปเลยเกือบ 3 นิ้ว
ค่ะ <laughs> อะไรอย่างนั้น อ่าเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะแนะนำคุณผู้ชมบ้างดีกว่าค่ะว่าถ้าอยากรู้เนี่ยต้องโทรไปที่ไหนคะ
ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะวันนี้ก็เปิดตัวสูตรใหม่ล่าสุดเลยนะคะเป็นสูตรเข้มข้นเนี่ยเห็นผลเร็วแล้วก็ประสิทธิภาพดีกว่าเดิมนะคะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ